สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่ออีกเรื่องครับเป็นเรื่องของนะฮะคุณชาดานะครับมีการไปเปิดสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ครับเรียกว่าเป็นสำนักงานแบบออนไลน์ 4 จังหวัดเลยฮะแล้วก็เดินหน้านะครับผลักดันประเทศไทยเนี่ยสู่รัฐบาลดิจิทัลครับ
ค่ะ อืม
พร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนลดโอกาสที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐจะทุจริตด้วยนะครับ
ค่ะมาดูเรื่องนี้ค่ะคุณชาดาชัยเศรษฐ์นะคะไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านเป็นประธานในการเปิดนะคะสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะต่างสำนักงานแบบออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการค่ะซึ่งก็ไปเปิดที่สำนักงานเขตที่ดินจังหวัดเพชรบุรีค่ะโดยถือเป็นนโยบายของทางรัฐบาลค่ะด้านการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลค่ะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นพร้อมกับยึดนะคะประชาชนเป็นศูนย์กลางตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็วและก็โปร่งใสด้วยค่ะ
ครับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับตามภารกิจของกรมที่ดิน คือการบริการประชาชนแบบ One Stop Service ครับมุ่งหน้าสู่ระบบความเป็นรัฐบาลดิจิทัล พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอำนวยความสะดวกลดขั้นตอน ลดค่าใช้จ่ายเพื่อความโปร่งใส และลดโอกาสการใช้ดุลพินิจในการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับที่ผ่านมาทางกรมที่ดินเนี่ยให้บริการจดทะเบียนสิทธิ์และก็นิติกรรมออนไลน์ต่างสำนักงานไปแล้วกว่า 75 สำนักงานใน 8 จังหวัดครับและวันนี้ได้เปิดพร้อมกันอีก 4 จังหวัดคือเพชรบุรี ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางมายังสำนักงานที่ดินที่มีที่ดินที่นั่นอยู่นะครับแต่สามารถจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ใดก็ได้ใกล้บ้านครับก็ถือเป็นการอำนวยความสะดวกประชาชนมากยิ่งขึ้นครับเรียกว่าถ้าเกิดต้องทำธุรกรรมอะไรกับกรมที่ดินเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ไปสาขาใกล้บ้านได้
ใช่ที่สำคัญเรื่องของลดปัญหาการทุจริตด้วยนะแล้วก็ย่นทั้งระยะเวลาแล้วก็ระยะทางด้วยสำหรับในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณทางกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องไปใช้บริการเหมือนกันจากนี้ก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ใช่ก็คือ ครับ ใช่